พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางขาวพอ ร่างก็งามไม่ขาวไม่ดำพอเหมาะ เก็บงอก ตั้งใจไปฝากใคร ผิวเงาะที่แดงสดสี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้านะคะ เช้าวันนี้เราสัญจรมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่งานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานครั้งที่ 14 ค่ะ
ค่ะความจริงแล้วเนี่ยงานเนี่ยจัดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักพอดีแล้วก็จะมีเรื่อยไปจนถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
22 กุมภาพันธ์นะคะที่บริเวณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีมาที่นี่คุณผู้ชมก็จะได้พบกับกิจกรรมที่หลากหลาย
ค่ะ
โดยเฉพาะดอกไม้ประจำถิ่นของจังหวัดจันทบุรี
ใช่ค่ะ ดอกเหลืองจันทบูรณ์นะคะกล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจด้วยนะคะ
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศในงานนี้ทั้งหมดกันนะคะ แต่ว่าช่วงแรกไปดูบรรยากาศการลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลศิริราชกันก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันค่ะ มีประสบกนิกรประชาชนจากทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ ที่เดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะณศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้นะคะ มีประชาชนและคณะบุคคลทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานค่ะ โดยบุคคลที่เดินทางไปเมื่อวานนี้นะคะ อาทิข้าราชการและบุคลากรที่ว่าการอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมคณะกรมการทหารสื่อสารเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ชมรมผู้สูงอายุตำบลพรุในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเขตธนบุรี คณะผู้อบรมโครงการติดอาวุธผู้บริหารมือใหม่รุ่นที่ 8 ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ค่ะวันนี้ข่าวเช้าของเรานะคะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานราชมงคลนะคะรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานครั้งที่ 14 นะคะด้านหลังของเราต้องบอกว่าจัดท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการจำลองนะคะน้ำตกกระทิงด้วยที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏด้วยนะคะงานนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเริ่มมาตั้งแต่วันที่
ใช่ค่ะ
14 กุมภาพันธ์จะมีไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะจัดขึ้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนะคะงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุนะคะ5 รอบ 2 เมษายน 2558 กิจกรรมภายในงานเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายทีเดียวคุณกรองแก้วนะคะอย่างภาพที่เห็นนี้นะคะก็จะได้เห็นนะคะดอกกล้วยไม้นะคะเหลืองจันทร์หรือว่าเหลืองจันทบูรณ์เป็นดอกไม้ประจำถิ่นของจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายทีเดียวมีการจัดประกวดนะคะแล้วก็แสดงกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆมีผลผลิตทางการเกษตรด้วยแล้วก็จัดนิทรรศการทางด้านการส่งเสริมการเกษตรนะคะการออกร้ายจำหน่ายนะคะไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้ผลต่างๆแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการมีการให้ความรู้ของอาจารย์ที่นี่ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นครั้งแรกประมาณปี 2545 นะคะแล้วก็จัดต่อเนื่องกันมาช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ดอกเหลืองจันทร์เนี่ยบานสะพรั่งพอดีนะคะช่วงของวันแห่งความรักพอดีด้วยจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่
ค่ะ ค่ะ
14 แล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะงานกล้วยไม้เหลืองจันทร์ราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานเนี่ยยังถือว่าเป็นงานประจำปีที่กำหนดไว้อยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะทุกๆปีค่ะคนที่รักกล้วยไม้คนที่ชื่นชอบธรรมชาติแบบนี้เนี่ยก็จะเฝ้ารองานนี้แล้วก็จะมาซื้อดอกกล้วยไม้แล้วก็จะมาดูผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรรวมถึงองค์ความรู้ต่างๆในงานนี้เนี่ยเป็นงานที่อย่างที่บอกไปรอทุกปีอย่างดิฉันเนี่ยคนจันทบุรีที่บ้านก็จะมาที่งานนี้เป็นประจำทุกปีเหมือนกันมาซื้อดอกกล้วยไม้ไปประดับบ้าน
ค่ะ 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 อ๋อนะคะ อ๋อนะคะโดยเฉพาะเนี่ยค่ะเหลืองจันทร์หรือว่าเหลืองจันทบูรณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่ถือว่าเป็นนะคะกล้วยไม้สกุลหวายเป็นพืชทางเศรษฐกิจของที่จังหวัดจันทบุรีด้วยคุณกรองแก้วอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้จะบานในช่วงวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์
นี่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะในช่วงนี้เองจนถึงเดือนมีนาคมแต่ว่าถ้าเกิดคุณกรองแก้วนำเหลืองจันทร์หรือว่าเหลืองจันทบูรณ์นี่แหละไปปลูกไว้ที่กรุงเทพ
ค่ะ
อาจจะบานช้าสักนิดหนึ่งนะก็อาจจะบานสักในช่วงของเดือนเมษายนนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะเขาบอกว่าแหล่งกำเนิดของเหลืองจันทบูรณ์เนี่ยแหละค่ะอยู่ที่เทือกเขาคิชกูฏนะคะแล้วก็เทือกเขาสอยดาวนะคะเป็นของป่าค่ะที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงทีเดียวนะคะทั้งจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ทางต่างจังหวัดด้วยนะคะนิยมนำไปปลูกกันด้วยนะคะบางต้นก็มีขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากนะเขาบอกว่าแต่ละต้นที่เราเห็นเนี่ยนะคะถ้าเป็นกอใหญ่ๆอย่างที่เห็นด้านซ้ายมือของดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นหมื่นนะคุณ
ใช่
นะคะ
ถ้าย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นที่มีการจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีเนี่ยอยากจะช่วยอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
กล้วยไม้เหลืองจันทร์เนี่ยไว้ให้คงอยู่ไม่ให้สูญหายไปเพราะว่าอย่างที่คุณปัทมาพรบอกไปว่ามีความต้องการเยอะคนเอาออกมาจากป่าในป่าก็จะสูญพันธุ์ที่นี่ก็เลยมีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำอนุบาลพอโตขึ้นเนี่ยก็จะเอาไปกลับคืนสู่ป่าเป็นการอนุรักษ์ เรื่องของธรรมชาติให้อยู่คู่กับชาวจันทบุรีตลอดไปด้วย
ก็คือให้ชาวบ้านในพื้นที่เองมีส่วนช่วยด้วยนะคะ
ใช่แล้วใครที่อยากจะทำเป็นอาชีพที่นี่ก็มีองค์ความรู้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออกด้วยนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์พันไม้พื้นเมืองเอาไว้นะคะ
ค่ะ นอกจากดอกกล้วยไม้นะคะเหลืองจันทร์หรือว่าเหลืองจันทบูรณ์แล้ววันนี้ในช่วงนี้เองเขาก็จะมีงานประจำปีด้วยนะคะที่เขาคิชกูฏนะคะไปกันที่ยอดเขาคิชกูฏค่ะถือว่าเป็นยอดเขาที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล
ค่ะ
1,000 เมตรทีเดียวนะคะเป็นที่ประดิษฐานนะคะรอยพระพุทธบาทที่ต้องบอกว่าสูงที่สุดในประเทศไทยส่วนตัวดิฉันเป็นคนจังหวัดนนทบุรีนะต้องบอกว่ามาที่นี่4 ครั้งแล้วนะ นะคะ
ที่มาเนี่ยนะคะคือที่นี่มีความคนที่มาเนี่ยเขาจะมีความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อนะคะมาแล้วจะขอพรได้หนึ่งอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลายๆคนที่มาขอพรก็จะสมหวังก็เลยเป็นความเชื่อความศรัทธาที่ทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยหลั่งไหลมาเป็นประจำทุกๆปีนะคะ
อ๋อ ค่ะ นี่อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นในส่วนของรอยพระบาทหลวงหรือว่ารอยพระพุทธบาทพลวงนะคะมีขนาดกว้างเนี่ยประมาณ1
ค่ะ
เมตรด้วยกันยาว2 เมตรนะคะก็จะมีพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวนะคะไปสักการะกันเยอะแยะมากทีเดียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็คุณกรองแก้วเห็นนะคะข้างๆกับรอยพระบาทพลวงนะคะก็จะมีลักษณะของหินที่ใหญ่ทีเดียวนะคะก็จะเป็นในลักษณะของหินที่คล้ายๆกับบาทคว่ำเขาบอกว่าหินอันนี้นั่นแหละค่ะลอยได้ด้วยนี่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าหินลอยได้จริงๆหรือเปล่านี่ต้องไปพิสูจน์กันนะคะก็จะมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยแหละค่ะเดินทางไปนมัสการแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปคุณกรองแก้วการเดินทาง
ค่ะ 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 ก็ต้องใช้ทั้งรถยนต์นะคะเส้นทางก็จะค่อนข้างคดเคี้ยว
ค่ะ ค่ะ
ชันด้วยนะคะคราวที่ประมาณสัก2
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยดิฉันมาแล้วก็เคยสอบถามคนที่เป็นคนขับรถเขาบอกต้องมีการซ้อมด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
คือเพราะว่าทางจะชันมากแล้วก็
ค่ะ
คือจะต้องใช้ทักษะความชำนาญในการขับนะคะพอโดยสารรถเสร็จก็ต้องเดินเท้าขึ้นมาแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
อ๋ออย่างโดยสารรถเนี่ยนะระยะทาง8 กิโลเมตรนะแล้วเดินอีกประมาณ
นะคะ ค่ะ
1.2 กิโลเมตรด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ
จะเปิดถึงวันที่ 19 มีนาคมนี้นะคะยังมีเวลาสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะขึ้นมาทำบุญนะคะที่นี่เดินทางมาได้นะคะและอย่างที่เมื่อสักครู่ดิฉันพูดไปนะคะเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้เหลืองจันทร์เนี่ยให้คงอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการเพาะขยายพันธุ์กล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์ด้วยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของมหาวิทยาลัยราชมงคลภาคตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนี่แหละค่ะที่บอกว่าเขามีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็นำกลับคืนสู่ป่าเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์วิธีการจะเป็นอย่างไรนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานพิเศษกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี ต้องใช้ทั้งทักษะและความชำนาญในการแยกต้นกล้าที่พร้อมเจริญเติบโตออกจากต้นที่ไม่สมบูรณ์ ที่ต้องเข้มงวดในเรื่องของความสะอาด ป้องกันเนื้อเยื่อติดเชื้อและเน่าเสีย หากจะรอให้เหลืองจันทบูรที่เกิดจากเมล็ดเติบโตจนสามารถผลิดอกออกมาให้ชื่นชมความสวยงามได้นั้นต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 ปี แนวทางการศึกษาวิจัยด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้พันธุ์พื้นเมืองเหลืองจันทบูรที่ปัจจุบันพบเห็นได้ยากให้สามารถขยายพันธุ์ได้จำนวนมากในเวลาอันรวดเร็วเพื่อกระจายสู่ชุมชนและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีป่าจึงเป็นหนทางแก้ไขปัญหาการสูญพันธุ์ของเหลืองจันทบูรได้เป็นอย่างดี
การเพาะของมหาวิทยาลัยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็วัตถุประสงค์หลักแน่นอนก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในโครงการอนุรักษ์สายพันธุ์กล้วยไม้พื้นเมืองคือเราจะไปคืนตามที่ต่างๆโดยเฉพาะที่เป็นป่าอนุรักษ์เป็นป่าธรรมชาติเป็นป่าที่ มีความยั่งยืนที่เราปล่อยไปแล้วอย่างตามสวนสาธารณะต่างๆนี่เราปล่อยเพื่อสร้างภาพเพื่อสร้างกระแสเพื่อสร้างจิตสำนึกอันนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราก็ต้องทำทุกกิจกรรมไม่ใช่ว่าเอ๊ะไปปล่อยทำไมเดี๋ยวมันก็หายอะไรอย่างเงี้ยคือท่ามกลางที่กล้วยไม้หายไปเราก็เข้าใจว่าไม่มีใครเอาไปทุบทิ้งเอาไปเผาทำลายแต่หลายคนเอากลับไปเพื่อที่จะดูแลที่บ้าน
จากการเพาะขยายพันธุ์เหลืองจันทบูรของมหาวิทยาลัยที่นอกจากจะประสบความสำเร็จแล้วยังเป็นที่มาของการจัดงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีและในปีนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 14 แล้วเพื่อร่วมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักรู้เห็นคุณค่าของเหลืองจันทบูรให้ยังคงเป็นกล้วยไม้ประจำถิ่นของภาคตะวันออกต่อไป NBT จันทบุรีรายงาน
พี่น้องเกษตรกรคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการเพาะขยายพันธุ์ด้วยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะก็สามารถเดินทางมาได้นะคะที่มหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนะคะก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะที่สำคัญก็จะได้ร่วมกันอนุรักษ์นะคะดอกกล้วยไม้เหลืองจันทร์ว่าเหลืองจันทบูรณ์ด้วยนะคะที่จังหวัดจันทบุรีต้องบอกว่าเป็นเมืองต้องห้ามพลาด
ค่ะ ค่ะ
มีกิจกรรมท่องเที่ยวนี่ต้องบอกว่าตลอดทั้งปีนะคะนอกจากงานราชมงคลนะคะรักเหลืองจันทร์ดอกไม้บานนะคะครั้งที่
ใช่
14 แล้วเนี่ย ประมาณช่วงกลางเดือนมีนาคมเขาจะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาด้วยก็คือการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 ซึ่งขณะนี้ต้องถือว่ามีความคืบหน้าไปมากทีเดียวนะคะ95%นะคะโดยนายสามารถรอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้มีการพูดถึงภาพรวมค่ะของการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 นะคะหรือว่าจันทบูรเกมค่ะล่าสุดค่ะการดำเนินงานนี้ก็สามารถที่จะเดินหน้าไปแล้วนะคะประมาณ95%ด้วยกันโดยเฉพาะในส่วนของสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีนะคะที่จะใช้เป็นสนามหลักในการแข่งขันกีฬาด้วยนะคะแล้วก็จะใช้เป็นสถานที่ประกอบในพิธีเปิดแล้วก็ปิดการแข่งขันนะคะสำหรับจันทบูรเกมตอนนี้ต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการเร่งปรับปรุงพื้นที่ใหม่เพื่อให้เกิดความเป็นมาตรฐานสากล
ค่ะ
รวมไปจนถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบด้วยนะคะขณะเดียวกันในส่วนของพื้นที่โดยรอบอำเภอต่างๆของจังหวัดจันทบุรีณขณะนี้เองนะคะที่ใช้เป็นพื้นที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาบางประเภทเพื่อเป็นการกระจายนะคะให้พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ด้วยนะคะทุกภาคส่วนต่างก็กำลังเร่งดำเนินการกันอย่างเต็มที่ทีเดียวนะคะเพื่อให้ทุกอย่างแล้วเสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดการนอกจากนี้ค่ะทางจังหวัดจันทบุรีเองนะคะก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่จังหวัดจันทบุรีการติดป้ายประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็รวมถึงการเตรียมพร้อมด้านอาหารที่พักแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีเรียกได้ว่าณขณะนี้เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะร้อยละ 95 ตอนนี้มีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกันค่ะ
ขณะนี้เราก็ มีการเตรียมความพร้อม ไปได้ 95% แล้วนะครับก็คิดว่าเราพร้อม 100% ในการที่จะต้อนรับนักกีฬาจากทั้งหมด 76 จังหวัดที่จะมาเยือนจังหวัดจันทบุรีของเราครับเรา มีชนิดกีฬาที่จัดการแข่งขันทั้งหมด 32 ชนิดกีฬานะครับ แล้วก็จะ มีสนามแข่งขันกระจายไปทั้งหมด 10 ใน 10 อำเภอเราเนี่ยมี 9 อำเภอครับยกเว้นอำเภอแก่งหางแมวนะครับจะมี 9 อำเภอเป็นเจ้าภาพในการจัดสนามแข่งขัน กีฬาต่างๆนะครับให้กับพี่น้องเยาวชนจากทั่วประเทศได้เข้ามานะครับ
ท่านผู้ว่าเองก็ย้ำนะคะบอกว่าตอนนี้จังหวัดจันทบุรีก็มีความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 หรือว่าจันทบูรณ์เกมนะการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะคะจะเริ่มขึ้นในวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะจนถึงวันที่ 27 มีนาคมแล้วก็มีการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้นประมาณ 43 ชนิดกีฬาด้วยกันมีการชิงเหรียญ 40 ชนิดกีฬาแล้วก็เป็นกีฬาสาธิตจำนวน 3 ชนิดกีฬานะคะก็จะมีการไม่ชิงเหรียญด้วยนะคะสำหรับ 3 ชนิดกีฬาด้วยกันค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดจันทบุรีอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนเนี่ยจะต้องนึกถึงนะคะนั่นก็คืออัญมณีนะคะวันนี้มีรายงานพิเศษให้คุณผู้ชมติดตามกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องของพลอยนพเก้าค่ะ ซึ่งเป็นอัญมณีมงคลสูงสุดที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะมีไว้ครอบครองนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบอัญมณีและเครื่องประดับค่ะ แม้ว่าจะมีราคาสูงกว่าอัญมณีชนิดอื่นนะคะ ไปติดตามจากรายงานพิเศษกันค่ะ
อัญมณีถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนใฝ่หา ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความชื่นชอบอัญมณีแต่ละชนิดแตกต่างกันออกไป แต่อัญมณีชุดนพเก้าหรือพลอยนพเก้ากลับเป็นเครื่องประดับที่ทุกคนต้องการจะเป็นเจ้าของ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบเครื่องประดับอัญมณีทั้งหลาย เนื่องจากพลอยนพเก้าหรือนพรัตน์เป็นอัญมณี9ชนิด ที่ถือกันว่าถ้าผู้ใดมีไว้ครบทั้งหมด ก็จะเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุด เพราะประดับไปด้วยเพชรและพลอยสำคัญอีก8ชนิด คือทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน ไพลินนิลการ มุกดาหาร เพทาย และไพฑูรย์ ซึ่งครบทุกชนิดตามโบราณราชประเพณีความเชื่อของผู้คนที่มีมาแต่โบราณกาล เช่นเพชร เชื่อว่ามีพลังและสิริมงคลในเรื่องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ มีชัยแก่ศัตรู ร่ำรวย ทับทิมสิริมงคลคือความสำเร็จ ลาภยศ อายุยืน หรือจะเป็นสิริมงคลคือความศรัทธา ความกล้าหาญ ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ดังนั้นพลอยนพเก้าจึงถือเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นสิริมงคลในทุกๆด้าน
ครับอัญมณีนพเก้าในเรื่องของความนิยมเนี่ยมี ความนิยมมากในผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของอัญมณีทั่วๆไปนะครับคงจะมาจากหลักความเชื่อในเรื่องของมงคลของพลอย8ชนิดแล้วก็เพชรอีกหนึ่งนะครับว่าเป็นมงคลสูงสุดของอัญมณีทั้งหมดเมื่อผู้ใด ได้มีไว้สวมใส่ก็จะเรียบพร้อมไปด้วยในเรื่องของสิริมงคลในเรื่องของอายุสุขภาพในเรื่องของความป้องกันพยันตรายภัยต่างๆนะฮะแล้วก็ความ อยู่เย็นเป็นสุขของครอบครัวครับผม
แม้จังหวัดจันทบุรีจะเป็นต้นน้ำของอัญมณีที่เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก แต่ในปัจจุบันพลอยไพฑูรย์และมุกดาหาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพลอยนพเก้ากำลังจะกลายเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ประกอบกับการต้องผ่านการเจียระไนพลอยจากช่างที่มีฝีมือ ดังนั้นจึงทำให้ทุกวันนี้อัญมณีนพเก้าไม่สามารถหาซื้อได้ง่ายนัก ทั้งที่เป็นอัญมณีที่ทุกคนใฝ่หา เพื่อให้ได้มาครอบครองตามความเชื่อและความศรัทธา วิโรจน์ชัยมากถ่ายภาพ สุบงกตทองศรี NBT จันทบุรี รายงาน
ค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งของดีของจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูกันเนี่ยเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะว่าที่จันทบุรีมีของดีของเด่นอีกเยอะแยะมากมายจริงๆ
ค่ะ
บ้านดิฉันเองโฆษณาหน่อย
ค่ะ ไม่เป็นไรเราถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวนะคะช่วงนี้พักกันก่อนละกันช่วงหน้านะคะไปดูในเรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่21ค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ